เฟิร์นพี่มาแล้วรอนานไหมไม่นานค่ะกำลังกินกันอยู่เลยไม่เจอกันนานไม่คิดจะทักทายกันหน่อยหรอทำอย่างกับคนไม่เคยรู้จักกันเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะบีมแล้วพี่เชียกลืมบีมแล้วหรือยังล่ะน้องดาววีคิสมา เกิดนะเฟินมีความสุขมากๆนะนี่จะของขวัญส่วนนี้ของขวัญฉันกับคุณแม่เฮงๆรวเลยเลยนะขอให้เจริญเจริญนะลูกขอใจมากนะบีมขอบคุณค่ะคุณแม่จ้าจะว่าไปบ้านหนูเฟิร์นก็หลังใหญ่เหมือนกันนะสวยมากๆเลยจ้ะจริงค่ะคุณแม่กว่าจะซื้อได้เก็บเงินนานไม่เฟินอ๋อฉันไม่ได้ซื้อเองหรอกจ้ะ เออไม่ได้ซื้อเองเราใครซื้อให้เธอหล่ะเฟินนั่นสิหนูเฟินแฟนหนูซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดปีที่แล้วนะคะ่ะโหซื้อบ้านให้เลยเหรอนายายายบีมว่าสนาเพื่อนหนูนีจดีจริงๆหัดหาให้ได้แบบนี้บ้างนะลูกโธ่คุณแม่เดีย่ยวว่าแต่บีมเลยค่ะคุณแม่วันก็ยังหาไม่ได้โสดจนเพื่อนจะแต่งงานกันหมดอยู่แล้วเดี๋ยวหนูก็มีจ้า เป็นว่าเรามาปาร์ตี้กันเลยดีกว่าค่ะจ้า <laughs> เป็นไงบ้างอร่อยไหมอร่อยบีมยิบขนมนั้นให้แม่หน่อยสิ เฟิรนพี่มาแล้วรอนานไหมไม่นานค่ะกำลังกินกันอยู่เลยโหของกินเยอะแยะเลยนะเนี่ยวันเกิดใครนะก็วันเกิดแฟนที่ไงคะโหเฟิร์นแฟนแกนี่รวยแถมยังหน้าตาดีอีกนะไม่ขนาดนั้นหรอกครัแบแหมวันเธอชมพี่เช็คแบบนี้เดี๋ยวเขาก็เขินตัวลอยหรอกเดี๋ยวก็พูดไปคุณแม่คะ พี่เชคนี่วันบีมเพื่อนที่ทํางานของเฟินค่ะส่วนนี่แม่ของบีมเขามาร่วมงานวันเกิดค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเออพี่เช็คเป็นอะไรหรือเปล่าคะนั่นสิคะยืนนิ่งเลยอ๋อไม่มีอะไรหรอกเฟินเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวพี่มาเออพี่เช็ค บีมพาแม่ไปเข้าห้องน้ำหน่อยลูกไปสิลูกเห็นเพื่อนแม่หน่อยอ๋อค่ะค่ะเฟิรนฉันพาแม่ไปห้องน้ำแป๊บนึงนะอ๋อได้สิมีอีกห้องนึงอยู่ทางซ้ายมือนะโอเคโอเค มีอะไรบีมไม่เจอกันนานไม่คิดจะทักทายกันหน่อยหรอทำอย่างกับคนไม่เคยรู้จักกันเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วน,นะบีมแล้วพี่เชคลืมบีมแล้วหรือ,อยังล่ะพี่ไม่เคยลืมหรอกว่าบีมกับแม่เคยทำอะไรกับพี่ไว้บ้างของครบไหมครับ,บคุณลูกค้าครบครับขอน้เพิ่มที่หนึ่งครับได้ครับรอสักครู่นะครับครับนี่ยายบีม ไอเด็กเสิร์ฟคนนี้น่ะเหรอแฟนแกกระจอกสิ้นดีใช่ค่ะคุณแม่บีมก็คิดอยู่เหมือนกันน้ำได้และครับขอบคุณครับมานูแล้วค่ะสวัสดีครับคุณแม่บีมโทษทีนะลูกค้ายเยอะพี่เช็คพี่เช็คทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอบีมคิดว่าเป็นเจ้าของงานสิอ๋อใช่พี่เป็นแค่เด็กเสิร์ฟนะ รู้งี้บีมไม่น่า,าพลาดกับเขากับพี่เลยแล้ววันที่วันเกิดบีพี่รู้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อจําได้สิศุสานม,มันเกิดนะบีมอะไรกันของขวัญสักชิ้นไม่มีให้เลยเหรอเอ,อ่อตอนนี้ยังไม่มีเงินน่ะแต่ถ้าพี่มีเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะเฮ้ยยายบีมคืนแกคบกับมันต่อชีวิตมีแต่ล่มจมแน่ไม่มีอนาคตแบบนี้แกยังอยากจะเก็บมันไว้อีกเหรอพี่เชคบีมจะบอกอะไรให้นะ บีมนะ่ะชอบคนหลอกแต่รักคนรวยจำไว้ด้วยต่อจากนี้เราไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีกบีมบีมไม่อยากมีคนกระจอกกระจอกแบบพี่อยู่ในชีวิตไปกันเถอะคับแม่ไปลูกบีมพี่เชคไหนพี่เชคบอกว่าเรื่องมันผ่านมานานมากแล้วไงใช่เชคเรื่องมันแล้วก็ให้แล้วกันไป พี่เชคเรากลับมาคบกันไหมตอนนี้คุณแม่อัุญาตให้ดีมคบกับพี่ชิคได้แล้วนะใช่สิลูกตอนนี้แม่ไม่ติดอะไรแล้วผมคงไม่กลับไปเป็นคนไร้ค่าแล้วลหละครับตอนนั้นผมไม่มีอะไรแต่ตอนนี้ผมมีทุกอย่างแล้วแล้วตอนนี้ผมกับเฟิร์นก็กำลังไปได้ดีด้วยอย่ามาทำให้ผมลำบากใจดีกว่าครับเช็คเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนี่ ยายบีมเขายังรักและรอเธออยู่เสมอนะรักรักผมหรือว่ารักเงินของผมกันแน่พี่เชคพี่เชคลืมไปแล้วเหรอว่าเราเคยรักกันมากแค่ไหนผมขอโต้ก่อนนะครับผมไม่อยากให้แฟนผมรอนานพี่เชคพี่เชคคุณแม่ นีสวยนะสวยจ้าเฟิร์นพี่มาแล้วจ้อาอ้าวพี่เชกนั่งก่อนสิเฟิร์นเตรียมเก้าอี้มาให้แล้วอ๋อขอบใจจ้าอ้ามากันแล้วหรอมาคบกันแบบนี้แล้วเราปอกเค,ค้กกันเลยดีไหมเฟิร์นอืมเอาสิเอาสิ เดี๋ยวพี่ขอถือเค้กให้นะได้สิคะพี่เชค Happy birthday Happy birthday Happy birthday, Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะเฟิร์นอธิษฐานก่อนเป่านะค่ะเย้ ขอบคุณมากนะคะพี่เชคขอบคุณนะทุกคนไม่เป็นไรหรอกจ้าเฟิร์นไปหยิบดอกไม้มาถ่ายรูปคู่กับเค้กสิเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เออได้ค่ะพี่เชคมาค่ะถ่ายรูปกันดอกไม้เป็นของขวัญวันเกิดของเฟิร์นแต่ของข้างในเป็นของขวัญของเราสองคนนะ พี่เชคเฟิร์นพร้อมที่จะเป็นเจ้าสักของพี่ไหมพี่เชคแต่งงนกับพี่นะพี่สัญญาว่าพี่จะดูแลเฟิร์นให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนนี้จะทำให้ได้ตกลงค่ะพี่เช็ค เฟินขอบคุณพี่เชคมากนะคะเฟินรู้สึกว่าเฟินเป็นผู้หญิงที่โชว์ที่สุดเลยถ้าอย่างนั้นเรามาฉลองกันต่อเลยดีไหมเออพอดีฉันมีธุระอ่ะใช่ไหมคะคุณแม่เออใช่ใช่ใชลูกเฟินฉันไปก่อนนะดีใจกับเธอด้วยลวกันอ,อ้าวเหรอจะรีบไปไหนอยู่ทางเคก้กด้วยกันก่อนสิไม่เป็นไรกินกันเลยไปครับแม่ เรามาฉลองมาต่อเธอค่ะพี่เชฟบางวันโอเคอยากกินเทกจังคุณแม่ไม่น่าเลยหลอดด้วยแบบนี้หาไม่ได้ง่ายด้วยแล้วจะทำยังไงล่ะไปกลับบ้านกันเถอะยินดีด้วยนะเฟิร์นจ้า เป็นถึงผู้จัดการแต่ทำกิริยาต่ำต่ำนี่แกว่าฉะหรอไปกินที่อื่นเลยเดี๋ยวคอยดูนะฉันจะบอกเจ้านายแกให้ไล่แกออกไปเลยบอสเรียกวันมามีอะไรหรือเปล่าคะหรือว่าบอสมีงานอะไรให้วันทำคะก็ใช่น่ะสิไม่อย่างนั้นฉันไม่เรียกเธอมาหรอกค่ะ แล้วบอสจะให้วันทำอะไรเหรอคะฉันจะให้เธอไปดูแลเจ้าของที่ตรงข้างบริษัทที่บริษัทเรากำลังจะมีโครงการร่วมกับเขานะ่ะค่ะได้เลยค่ะอะนี่ข้อมูลของเขาเปิดอ่านด้วยนะแล้วก็ดูแลเขาดีๆด,ด้วยละ่ะเพราะโครงการนี้สาคัญกับเรามากๆค่ะบอสรับทราบค่ะ ว่ล่าเวลานอน,นจริงๆเลยแต่แม่ก็ลาออกซะเลยดิมั้งอืมปรับหน้าดินแล้วค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย ฮัลโหลค่ะคุณน้ำฝนอ๋อค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะร้อนจะตายอยู่แล้ว พี่ก็ไม่เห็นจะดูดีตรงไหนเลยบอสคิดอะไรของบอสอยู่เนี่ยเอ๊ะใครปล่อยให้คนงานมานั่งกินข้าวตรงนี้เนี่ยนี่ใครใช้ให้แกมานั่งกินตรงนี้ที่อื่นไม่มีกินหรือไงรีบลุกออกไปเลยนะก่อนที่เจ้าของที่จะมาเออคือว่ายังยังไม่ไปอีก ฉันไม่ใช่คนใจดีนะจะบอกให้นี่คุณเป็นใครคะเนี่ยถึงมาไล่กันแบบนี้ฉันเป็นผู้จัดการของบริษัท CVM ที่จะมาทำสัญญากับที่ดินผืนนี้แล้วแกก็อย่ามาถามมากมันไม่ใช่เรื่องของคนงานนี่คุณคะฉันก็นั่งกินของฉันอยู่ดีๆไม่ได้ไปรบกวนอะไรคุณเลยแต่มันขวางหูขวางตาฉันไงถ้าเจ้าของพี่มาเห็น เดี๋ยวเขาจะว่าฉันได้นี่แกกล้าทำหูทวนลมกับฉันเหรอได้ไปกินที่อื่นเลยทำอะไรของคุณเนี่ยฉันพูดดีๆแล้วแกไม่ฟังเองช่วยไม่ได้ตำ่ำเป็นถึงผู้จัดการแต่ทำกิริยาตำ่ตำ แกนั่นแหละต่ำเดู๋คอยดูนะฉันจะบอกเจ้านายแกให้ไล่แกออกไปเลยแกเตรียมหางานใหม่ทำได้เลยเยเจ้าของที่แน่เลยสวัสดีค่ะค่ะ คุณใช่คนที่คุณน้ำฝนส่งมาไหมคะอ๋อใช่ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกอย่างโอเคดีไหมคะก็ปกติดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะอ๋อค่ะดีแล้วค่ะแต่เดี๋ยวฉันขอดูตรงนู้นต่ออีกนะคะได้เลยค่ะไม่มีปัญหาวันรอได้อยู่แล้วค่ะค่ะเชิญคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันไปตามบอสให้ค่ะ เพราะเขาคงไม่ลดตัวลงไปเชื่อคนยานยุแก่คุณวันคะนั่นคุณคะไม่ต้องไปให้ท้ายมันหรอกคะ่ะเดี๋ยวมันจะได้ใจคนระดับอย่างพวกเราไม่จำเป็นต้องลดตัวลงไปพูดดีกับมันหรอกคะ่ะอ๋อหรอกคะ่ะระดับคุณนี่ระดับไหนหรอคะระดับนี้หรือว่าระดับนี้ นี่แกว่าฉันหรอ,อหยุดนะคุณวันคุณจะทำอะไรของคุณนะอะไม่มีอะไรหรอกคะ่ะบอสเออวันพาเจ้าของที่มาแล้วนะคะดีค่ะแต่ว่าแม่คนงานคนนี้ยเสนอหน้ามาทำไมก็ไม่รู้คะ่ะบอสเรียกมาหรอคะคนงานฉันไม่ได้เรียกมานะนี่เธอจะเข้ามาทำไมไม่ขออนุญ,ญาตก่อน จะคุณนัดฉันไว้นะคะนี่เพอเจ้าอะไรเจ้าหนา่ฉันบอกว่าไม่ได้นัดไม่ได้นัดยีคนงานคุณวันเขาไม่ใช่คนงานไม่ใช่คนงานได้ยังไงคะนีเมื่อเจ้าของพี่ก็ยืนอยู่นี่แม่นี่ก็ต้องเป็นคนงานถูกแล้วคะ่ะ คุณวาเขาเป็นผู้หลับเหมาแต่คุณลูกหมูเขาเป็นเจ้าของที่เจ้าของที่ใช่เขาไม่ได้อ่านข้อมูลที่ฉันให้ไปหรือไงคุณลูกหมูคะคนของฉันทําอะไรไม่ดีใจ่คนไปหรือเปล่าคะเต็มเต็มเลยค่ะคนวัน ได้ยังไงฉันบอกให้คุณไปดูแลคุณลูกหมูไม่ใช่หรอออวันขอโทษค่ะบอสหนูขอโทษใครนูมไม่รู้นี่คุณทําไมไม่บอกฉันว่าไม่ใช่เจ้าของที่ก็คุณไม่ยอมฟังฉันเองนี่คะคุณไม่ต้องโทษใครเลยนะคุณวันคุณทําตัวของคุณเองฉันขอไล่คุณออกไล่ออกบอสจะไล่วันออกเลยนะคะวันรู้ ไอ้นิสัยขุดด้วยปากถากด้วยตาของคุณเนี่ยมันจะทำลายตัวคุณเองนะคะจำไว้ด้วยเชิญค่ะคุณวันไปเก็บข้าวของของคุณได้แล้วโอ๊ย,ยตัองล่ออกแบบนี้นะ<อ>น<า>ี่นาอะไรฉัน